เวลาพูดว่า two thirds นะคะ สองในสาม ดูนะคะ เราต้องคือแบบพอพอเราเจอข้อสอบแบบนี้จำไว้เลยว่าเขาอาจจะออกเรื่องของว่าประธานกับกริยาเข้ากันได้ไหมอ่ะนี่คือประเด็น และเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็ต้องไปดูอะไร คือการบอกว่าสองในสามมันยังไม่พอของการตัดสินใจ น้องต้องดูว่าสองในสามของอะไร ถ้าเป็นสองในสามของ students นะคะ ตัวเนี้ยจะเป็น are ถือว่าเป็นค่ายพหูพจน์ ถูกปะแต่ถ้าเป็นสองในสามของ ของอะไรดีอะ ของข้าว เออข้าวเป็นนามนับไม่ได้ is นี่คือสิ่งที่พี่นุ้ยอยากนำเสนอเรื่องของอะไรนี่คือเรื่องของ agreement ค่ะดูว่าประธานกับกริยามันไปกันได้ไหมนะคะอ่ะจบข่าวตรงนี้นะคะทุกคน